คลิปนี้นี่ก็เป็นการลองไมค์นะครับ ก็ ถ้าชัดไม่ชัดยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วย ครับสวัสดีพี่น้องชาว PZ RACING ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวพาไปกินราดหน้าที่อร่อยที่สุดในสามโลก เดี๋ยวนี้ระยองนี่ไม่ต่างกับกทมเลยนะครับผม รถแม่งโคตรเยอะ รถอะไรวะเนี่ย จะเลี้ยวไปไหนแล้วท่าน โห โคตรร้อนเลย อากาศก็ร้อนอยู่แล้วหัวก็จะร้อนอีกตอนนี้ หาลมอยู่ก่อน ไม่ไหว เดี๋ยวชัก นี่ถ้าถนนล่มแบบนี้ทั้งเส้นนี่โคตรจำอ่ะ ตอนนี้ลอง ปรับเปลี่ยนวิธีติดตั้งไมค์ใหม่ เดี๋ยวออกมาดูว่าเสียงจะโอเคปะ อ๋ออีกตั้ง7 นาทีนี่หว่า ไอ้7 วิ จะรีบไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวซ้ายเข้าวัดลุ่มดีกว่า โอ้ โหเพียบเลยครับผม ขากลับจะสวยไหมเนี่ย สาเหตุที่ไม่อยากถอดกระจกออกนะครับเพราะผมขี่ในเมืองบ่อย แล้วก็ พี่จ๋าในระยองนี่ก็ช่างโหดร้ายกับเราซะเหลือเกิน นี่ครับข้างหน้าเรานี่เป็นสถานีตำรวจระยองนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นศาล โรงเรียนอนุบาลนี่อยู่ติดกับศาลนะครับ นักโทษแหกด่านแหกคุกนี่ไป จับเด็กเป็นตัวประกันได้เลย นี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา นี่ตรงข้างหน้าเราก็สวนศรีเมืองนะครับ สวนศรีเมืองระยอง ร้านราดหน้าของเราก็จะอยู่ตรงข้ามสวนศรีเมืองนะครับ ถือว่าเด็ดสุดในย่านนี้
Okay.
มันปิดไหมเนี่ยวะเนี่ย จอดรถไหนวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันแล้ว นี่เราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ กินอิ่มกลับไปนอนหลับสบาย เดินทางกลับไม่รู้ว่าพี่จ๋านี่เลิกตั้งด่านยัง รถใครวะเนี่ย ว้าว ลุ้นลุ้นลุ้น เขียวไหมเนี่ย เดี๋ยวชัก หาพักทำใจอยู่สักแถวนี้ก่อน ใกล้ละ โอ้ยังอยู่กันเป็นตับเลยนะครับ โดนกันเพียบครับรถยนต์ ก็คลิปนี้นี่ก็เป็นการลองไมค์นะครับ ก็ ถ้าชัดไม่ชัดยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วย หรือแบบของเดิมดีกว่า แต่ของเดิมยอมรับว่าชัดยังไงก็ชัดแน่ๆ เพราะมันใช้อุปกรณ์หลายตัว ของเดิมเป็นไมค์แยกนะครับ แต่เนี่ยผมลองติดไมค์กับตัวกล้องเลย ก็ยังไงก็ฝากเม้นต์กันมาด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราอีกเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.